นายกยันจัดซื้อจัดจ้างเรือดำน้ำเป็นไปตามระเบียบเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ไม่ได้ให้ยกเลิกสัญญาจัดหาใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับผมกล่าวภายหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ถึงกรณีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะครับไม่เป็นไปตามสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยไม่สามารถผลิตเครื่องยนต์ได้นะครับว่าตนเนี่ยได้ให้นโยบายในการดำเนินการให้สำเร็จเท่านั้นเนื่องจากขณะนี้อยู่ในสัญญาแล้วครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำนะครับว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์จากสัญญาเดิมจะส่งผลต่อความมั่นใจหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าเมื่อไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่นะฮะคงต้องเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง ส่วนจะส่งผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวว่าอะไรผมก็โดนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเพราะฉะนั้นกรุณาสนใจแค่สาระที่หน่วยงานเขาชี้แจงมาบ้างเข้าใจหรือไม่นะฮะกองทัพเรือชี้แจงมาหลายรอบแล้วตนก็ดูก็ฟังเขาอยู่เพราะหากใช้ไม่ได้แล้วจะเอามาทำไมเนื่องจากไม่มีเครื่อง แล้วไปพูดว่ารัฐบาลจะซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องแล้วจะซื้อมาทำไมในเมื่อสัญญาเซ็นไว้แล้วทำไมไม่ได้ก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรต่อไปทุกอย่างต้องแก้ไขอย่างนี้ไม่ใช่หรือ ทั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังยืนยันนะครับว่าทุกอย่างเป็นการพิจารณาตามขั้นตอนตามกฎหมายกระบวนการที่มีอยู่แล้ว ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างมีอยู่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีไปสั่งได้ทุกเรื่องเสียเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรียังยืนยันอีกครับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนื่องจากมีการหารือกันมาโดยตลอด ไม่ได้กระทบที่เรากับที่ที่เราซื้อ แต่กระทบเพราะเครื่องยนต์มาไม่ได้แล้วกระทบกับใครในประเทศไหนอีกแล้วเราไปสั่งเขาได้หรือไม่เครื่องยนต์ไม่ได้ก็ไปหาเครื่องยนต์ใหม่ได้หรือไม่ก็ไม่รู้ขอให้ไปหามาใช่หรือไม่ไม่ได้ก็ยกเลิกสัญญาจัดหาใหม่ทำนองนี้ ส่วนมั่นใจหรือไม่ว่าสามารถตอบศึกซักฟอกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในทุกประเด็นหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีนะครับระบุว่าตนก็ตอบได้ทุกเรื่องในเจตนาอันบริสุทธิ์ของผมบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องที่ตนต้องลงไปรับผิดชอบเพราะเป็นขั้นตอนการดำเนินการต่อเนื่องลงไปจากระดับนโยบายให้รู้ว่านายกรัฐมนตรีอยู่ในระดับไหนก็แล้วกันถ้านายกรัฐมนตรีต้องลงรายละเอียดถึงระดับล่างเลยจะถูกต้องหรือไม่วันนี้ตนรับผิดชอบมากมายขนาดไหนมากกว่าเดิมเยอะแยะถ้าให้พันกันไปมาเลยไม่ใช่นั้นประเทศจะเดินต่อไม่ได้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีจะมีการเดินทางลงเยี่ยมพบปะประชาชนในช่วงเย็นวันนี้หรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีนะครับระบุว่ายังไม่บอกก่อนที่จะเดินทางขึ้นรถทันทีครับ